การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนวิ่งแข่งยังไงให้ได้ทอง สำหรับใครที่รอสาวป๊อปกับประธานชมรมหัวกะทิใจเย็นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้พี่ปวดท้อง แต่ไม่ต้องใจหายไปวันอาทิตย์และวันจันทร์พี่ลงชดเชยให้อย่างแน่นอนค่ะ
อ้าวเฮ้ยเพื่อนไปไงมาไงถึงได้ผ่านมาทางนี้วะ
อ๋อ ข้าไปฟังผลตรวจเลือดที่โรงพยาบาลมาว่ะ
อ้าวเหรอแล้วหมอเขาว่ายังไงบ้าง
ก็นะ แค่ประโยคแรกเท่านั้นล่ะ ข้าถึงกับยืนไม่ได้เลย
โหหมอบอกเองเป็นโรคร้ายแรงเหรอ
เปล่าเลย หมอเขาบอกว่าเชิญนั่งก่อนครับ แล้วแบบเนี้ยข้าจะยืนต่อได้ยังไงล่ะวะ
เออเอาเถอะว่าแต่ช่วงเนี้ยใส่ธงใส่ทองเองไปร่ำรวยมาจากไหนเนี่ย
ก็นะเพื่อนไม่อยากจะคุยข้าน่ะ วิ่งแข่งชนะเลิศได้อันดับหนึ่งมา
จริงดิเองไปวิ่งแข่งที่ไหนวะข้าจะได้ไปบ้าง
อ๋อ ก็แถวแถวบ้านนี่แหละว่ะ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องวันนั้นน่ะ มันมีอยู่ว่า บ่ายวันนั้นน่ะข้าไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งข้าน่ะ วิ่งนำเขาได้อันดับหนึ่งและอันดับสองก็คือคุณตำรวจ ส่วนอันดับสามก็คือผู้หญิงคนนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่
อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ ก็คือเจ้าของสร้อยทองเส้นนี้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะแบบนี้นี่แกก็เป็นโจรนี่หว่า
โจรเจินอะไร ข้าวิ่งชนะมาตั้งหาก
คุณตำรวจครับทางนี้
อ้าว เฮ้ย ไอ้นี่ เขาว่ากันว่าคงจะมีแต่โจรเท่านั้นล่ะค่ะ ที่ลักจริง ลักขโมยอะนะ เดี๋ยวมีอาจารย์คงปลอบใจเป็นคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะคะ และอย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วมาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ